โอ้ย ละน้อ แล้วว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไกล ห้องทางบึงพลันชัยนางน้องได้นอนหาม และสีเฮียงฟ้าห้องน้ำน้ำสาวหมอลำขีดหอดอายผู้เคยเว้า แม่นลาสั่งความโอ้ยเด้ ละน้อ โอ้ย ละนาง แล้วว่าบัดนี้เด้อแม่เด้อ แล้วว่ากันแสดงจบแล้วเวลาหักมาไหล แฟนผู้เอาใจใส่เป็นแรงใจแต่ต้นละจนแจ้งสว่างมาสาวอัญมณีขอเป็นลูกไผ่ลาน้ำปูญาผู้ทำบุญเปรียบคือปุ่นกับผู้ ที่อยู่น้ำนองเฮือนเจ้าบาดนี้เวลาเข้ามาถึงศิลาจากคือกกหมากน้อยหน่อยลาส่วนกล้วยขันนีองหมากฟักทอง ศิลาต้นลาคือที่มันเหี่ยว ดอกกระเจียวสีงามงามกำผลศิลาห่างว่าห่างหน้ามวนพฤกษาป่าไม้ลาสวนอาจอุทยานสาวตะวันคนงาม คน งามสิสั่งลาเวทีหานลาขั้นมันมีงานหนางานหลังสิมาใหม่ ขอให้ไปบอกเอินโอ้น้องมอมพนาง หัวใจยังอ้างว่างยามสิห่างสถานีวันเดือนปีบ่มีกับมอมพนางก็คือดามลาตกถึงยามสิไกเจ้า ลาแฟน ผู้มา เบิงโอ้ยนอเปรียบคือเขืองสีห่างดงแนวมอนสีห่างไหม จำใจแล้วแฟนต้องจะลาจาก จำใจภาคจากไปแล้วละโน บุญละหนูมีวาสนาหนูเพียงพอ ป่านในนอจะกลับมาร่วมอีกทีม ลาบุญสมภารแต่เพียงนี้ สาวมานี เสียนสัง ลาให้ท่านสุขสมหวัง ย้ำฟังเสียงแอวลองฉลองหา น ให้ มวนหู ฉลองทานให้มวนหู โอ้ยเด้อละน้อย โอ้ยนอโอ้ย ละนา เต้ยมันม้วนมาแค่เอ้ย โอ้ยคำเอ้ยคันเดียวเห็นหน้าเดี๋ยวเห็นหน้าเข้ามาขันเจ้าเป็นเวินเข้ามาขันเจ้าเป็นเวินเป็นแฟนของข่อยแต่หน้าเป็นแฟนของข่อยแต่หน้าหัวใจนั้นเป็นของเพิ่นหัวใจนั้นเป็นของเพิ่นจากสิให้มานี่น้องเอิญสิให้มานี่น้องเอิญโอ้ยนำเจ้าว่าจังใดใครๆคือเจ้าใครๆคือเจ้าอยากเสียวไปเขาซ้อนบอลละนอนละนำ นอนละนำ นอนละนำมาเอาเมียมาลำโอ้ยจังบ่อืดเงินใส่สิบแนงไม่ สิบแนงไม่สาวสาวแนงไม่ สิบแนงไม่สาวสาวแนงไม่บ่แถลงเจ้าไม่ไพ่สิบบันไก่สาวสาวบันไก่สิบบันไก่สาวสาวบันไก่บ่คือเจ้าผู้อยู่นำอยู่นำ โอ้ยคำเอ้ยคำเอ้ยสัตว์เพิ่นนั่นแม่นสัตว์โพสัตว์โตนั่นแม่นสัตว์พาวสัตว์เพิ่นนั่นแม่นสัตว์โพสัตว์โตนั่นแม่นสัตว์พาวโพเอ้ยโพโพเอ้ยโพสร้างบ่ดึงจองหนาวบ่ดึงจองหนาวเนาะพาวเขาใส่โพ ใส่โพคันคิวแลนแคนคิวแลนแคนเจ้าพักแวนเครือคำสั่งบ่ไปเกิดกรรมบ่ไปเกิดกรรมเถิดไทยคำให้น้องหลิงลำไทยคำให้น้องหลิงลำสั่งมาเกิดรับร้อนสั่งมานอนรับรีโอ้ยสั่งมาเกิดอยู่พี่มันตาน้องซองบ่เห็นคันสิบแนงใหม่สิบแนงใหม่ เศร้าแนงไม่บ่แถลงเจ้าไม่ไพ่สิบบันไก่สาวสาวบันไก่สิบบันไก่สาวสาวบันไก่บ่คือเจ้าผู้อยู่น้ำซ้อนละนานนวลนาละนานนวลนาหางตาติงบำติงบำหางตาติงบำติงลำไผ่หมอลำแม่เจ้าบ่อยากได้ลูกไผ่หมอลำพ่อเจ้าบ่อยากได้มันเจ็บในในใจไผ่มันเจ็บในในใจน้อง
ครับหลังจากที่พี่น้องเบิ่งคลิปจบลงไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะครับบ่ให้สูญหายไปจากผืนแผ่นดินอีสานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังหมอแคนทิวลี่มาโดยตลอดบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เขามาเบิ่งณขณะนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดหมอแคนทิวลี่ก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ท่านใดที่สนใจแคนนะครับอยากเอาแคนไปฝึกหัดนะครับสามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ 0954821169 0954821169 สามารถโทรสั่งแคนตามเบอร์โทรนี้นะครับ ID ไลน์เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้หรือว่าสิทักเข้ามาทาง Facebook ทิวลี่คนไม่ขาดแคนก็ได้เด้อครับเด้อพิมพ์คำว่าทิวลี่คนไม่ขาดแคนขึ้นโลดหรือว่าสิสั่งจองแคนทางเพจก็ได้ มันมีเพจอยู่นะครับเดี๋ยวทิวลี่สิโชว์ให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นให้นี่ตามนี่เลยครับเพจ นะครับเพจตามนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดต้องการแคนนะครับหรือว่าอยากฝึกหัดแคนอยากมาเป็นลูกศิษย์หมอแคนทิวลี่เด้เฮ็ดจังไดอยากเรียนแคนนำเด้แต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิด หายห่วงนะครับทิวลี่เปิดกลุ่มแคนบางคน อยู่ไกลบ่สะดวกเดินทางมานะครับทิวลี่มีกลุ่ม Facebook นะครับเป็นกลุ่มไลฟ์สดพี่น้องสามารถเบิ่งย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับเป็นกลุ่ม VIP สำหรับคนที่อยากฝึกหัดแคนนะครับทิวลี่กับมีให้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทาง Facebook นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่ให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเก็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนให้มีแต่ร่ำรวยเงินทองไปหนาทิวลี่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ